สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิป ASMR มังคุดฟีดดายี่ห้อนี้เลย อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ อันนี้แม่จ่ายเอง หยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นจะเป็นแบบนี้ นี่จะมากินคำแรก อร่อย มันอร่อยตรงเม็ด อีกชิ้น อันนี้กินจริงนะ เอาชิ้นใหญ่โตๆอีกสักชิ้น คลิปนี้น่าจะไม่เกิน 1 นาทีครึ่ง ทำไมหูฟังมันดีน่าจะได้ยิน บ๊ายบาย